สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน
นี่รถมาของ
พอกับสายสุนีย์ Channel อีกก็เด้อจ้ะเด้อ วันนี้สิพามาเบิ่งหมักทั่วเนาะจ้ะเนาะ ปลูกจังไดมันจังสิดกเนาะจ้ะนี่ก็เฮ็ดหน่อยๆหนึงก็ดกดกเลยพี่น้องนี่ ก็สิมา บอกวิธีพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ค่อยอัน ปลูกในกระสอบเด้อนี่
ในรถ
เงามัน
ไม่ที่เราเอามา ตัวเอามา
สี่กระสอบหนึ่ง สี่กระสอบห้ากระสอบนี่ละจ้ะนี่ หน่วยมันยาวๆพี่น้อง นี่
พี่น้องไม่ให้เล่นด้วย แล้ว พี่น้องไม่แบ่งนี้
หน่วยบักยาวหนึ่งพี่น้อง ก็ข้อยก็แต่งใบมันออกสีน้ำเลยดก มีมือเดียวนะจ้ะก็เลย บ่มีผู้ถือกล่องให้ ข้อยก็สิแต่งใบมันออกสิ เอามีดปาดกรรไกรมาตัดออกเนาะ แต่ข่อยใส่มือเดียวก็หูอันนี้ก็เลยเด็ดเอา ให้แดดมันส่องถึงเนาะจ้ะ ดอกมันก็สิดกจังสิละจ้ะ นี่ช่อดอก แซวอยู่
กินอะไร อันนี้ใช่ไหม ขอลองกินด้วย
เด็ดใบมันออกเนาะจ้ะให้แดดส่องเข้าถึงในมันเนาะ ถึงเครือมัน นี่น้อยหน่อยมัน มันก็มีหลายรุ่นเนาะจ้ะเนาะนี่ ตัด ตัดใบมันออกเนาะจ้ะพี่น้อง ตัดใบมันออกให้มันห่างๆเนาะ มะเขือนี่คือกันเนาะ รีดใบมันน่าจะพี่น้อง นี่จ้ะ มะเขือนี่คือกันนะจ๊ะนี่เขาก็ รีดใบมัน มันเหลือใบหน่อยๆ นี่จ้ะ มันก็สิมีแต่หน่วยกับสากจังซี่ พอได้เก็บกินนะจ๊ะปลอดสาร มันก็สิมีแต่หน่วยเนี่ยนี่แหละจ้ะพี่น้อง ซองไปก็สิมีแต่หน่วย เนี่ยไปทางใดก็เขียวนะจ๊ะสวน พริกได้จ้ะนี่ พริกกะเหรี่ยงนะจ๊ะ ปลูกในถุง ปลูกใส่ถุงนะจ๊ะถุงถุงดิน ซื้อดินมาเพาะปลูกเฮาก็อัน ถุงมัน เฮาก็เอามาเฮ็ดกระถาง ปลูกบักพริกบักเขือเฮาได้นะจ๊ะนะ นี่โหระพา ผักสวนครัวปลอดสารพิษนะจ๊ะพี่น้อง พาพี่น้องมา อัปเดต จ้ะ นี่จ้ะ พริกนะจ๊ะกำลัง ออกดอกนะจ๊ะเนาะ
นั่งใส่
นั่งใส่ก็ได้นะ
เครื่องซักผ้าไผเหรอ ใครลงเครื่องซักผ้าเจ้าบ่
แม่น
ได้ได้บ่นี่
ยังยังยัง
ฮะ
ยังอยู่ พาพี่น้องมาอัปเดตพืชผักสวนครัวผัก ปลอดสารข้างบ้านเนาะจ้ะเนาะพื้นที่น้อยๆก็ ปลูกได้เนาะจ้ะนี่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อจ้ะที่เข้ามารับชมเนาะ เข้ามาติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้สายสุนีย์ Channel จ้ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อจ้ะเด้อ จังค่อยพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า